ดร.ณัฐ วงศ์เนียมอัดคณะกรรมการสอบที่ดินเขากระโดงเนี่ยไม่เป็นกลางนะครับโยงทางการเมืองก็ตามที่เราทราบนะครับที่ดินเขากระโดงที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไม่สามารถเพิกถอนได้เนื่องจากคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาตามมาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับมีมติไม่เพิกถอนซึ่งเป็นอำนาจทางปกครองแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อเราดูแล้วนะครับมีความรู้สึกว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นกลางหรือเปล่าเชื่อมโยงทางการเมืองจึงทำให้เป็นการตั้งคำถามเพราะศาลได้มีการตัดสินและพิพากษาเอาไว้หมดแล้วแต่ใช้อำนาจทางการเมืองใช้อำนาจทางปกครองในการที่จะไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์นะพยายามจะยึดทรัพย์สมบัติของชาติไปเป็นของคนบางพวกบางกลุ่มให้ได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ผมบอกเลยนะครับว่าผมเอามาย้อนให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีขบวนการแบบไหนขบวนการอย่างไงมีใครทำอะไรไว้บ้างทุกคนที่ทำความผิดจะต้องรับผิดชอบประชาชนอย่างพวกเราอย่านิ่งเฉยต้องลากคอพวกมันออกมาครับดร.ณัฐวุฒิ วงศ์เนียม ดร.ณัฐ วงศ์เนียมนะครับแฉตั้งคณะกรรมการสอบสวนที่ดินเขากระโดงเนี่ยไม่ชอบมาพากลมีหัวหน้ากลุ่มนะครับเพื่อนอดีตนักการเมืองบุรีรัมย์ร่วมกันเป็นคณะกรรมการทำให้มติไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ขาดความเป็นกลางชี้ช่องสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาได้ ดร.ณัฐ วงศ์เนียมนักกฎหมายมหาชนกล่าวว่าคำแถลงของกรมที่ดินออกมาชี้แจงห้าประเด็นที่ดินเขากระโดงดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตราหกสิบเอ็ดแห่งปที่ดินยันไม่ขัดแย้งคำพิพากษาของศาลฎีกาเพราะศาลอุทธรณ์แจ้งการรถไฟแห่งประเทศไทยเร่งพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินเป็นการลอกเนื้อหามาจากมติของคณะกรรมการสอบสวนที่ดินเขากระโดงไม่มีอะไรใหม่ ทำไมอธิบดีกรมที่ดินนะครับใจกล้าให้นักการเมืองฮุบที่เขากระโดงคนไทยส่วนใหญ่ไม่เชื่อความเป็นกลางยิ่งชี้แจงเป็นวัวพันหลักนะครับให้คำตอบประชาชนไม่ได้เหตุใดไม่เพิกถอนที่ดินออกเอกสารสิทธิ์เขากระโดงที่เป็นสมบัติของแผ่นดินแต่ปล่อยให้นักการเมืองจ้องฮุบเป็นประโยชน์ส่วนตัวโดยอ้างว่ารักชาติโดยโยนให้เป็นมติของคณะกรรมการสอบสวนที่ดินแต่ประชาชนตั้งข้อสงสัยว่าขบวนการแต่งตั้งของคณะกรรมการสอบสวนเขากระโดงอธิบดีใช้หลักเกณฑ์และการคัดเลือกมาจากอะไรกรรมการเหล่านั้นมีความเป็นกลางทางการเมืองหรือไม่เพราะกรรมการหลายคนขาดความเป็นกลางอธิบดีกรมที่ดินจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ทำตามคำสั่งมือมองไม่เห็นหรือไม่ตั้งธงหักมุมคำพิพากษาของศาลฎีกาไว้ล่วงหน้าหรือไม่ หากไปย้อนดูคำพิพากษาของศาลปกครองมีหลายประเด็นที่มองเห็นความไม่ชอบมาพากลเช่นความปรากฏแก่อธิบดีกรมที่ดินว่าที่ดินเขากระโดงเอกชนออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นหน้าที่โดยตรงในการสอบสวนสิทธิและการเพิกถอนได้ทันทีเหตุใดจึงไม่เพิกถอนแต่ไปโยนภาระให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อจะพิสูจน์สิทธิ์อีกเป็นการประวิงเวลาการเมืองแทรกแซงหรือไม่เพราะสถานที่ตั้งของที่ดินเป็นของนักการเมืองตระกูลหนึ่งที่มีอำนาจทางการเมืองตรงนี้ต่างหากอธิบดีกรมที่ดินไม่กล้าหักมติศาลฎีกาได้อย่างไร นะตรงนี้ต่างหากอธิบดีกรมที่ดินใจกล้าหักมติของศาลฎีกาได้อย่างไรในเมื่อคำพิพากษาศาลฎีกาถือเป็นที่สุดวินิจฉัยไว้ชัดแจ้งเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย งงกรมที่ดินโยนภาระการพิสูจน์สิทธิ์ หากพิจารณาจากคำพิพากษาของศาลปกครองกลางในคดีหมายเลขดำที่ สองสี่เก้าสี่ทับสองห้าหกห้า คดีหมายเลขแดงที่ ห้าแปดสองทับสองห้าหกหก อ้างว่าผู้ฟ้องคดีคือการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่สามารถแสดงแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นเพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมรถไฟแผ่นดินจัดสร้างพศสองสี่หกห้า หรือถ่ายทอดแนวเขตตามแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวรวมถึงรายละเอียดตำแหน่งที่ดินและจะต้องดำเนินการเพิกถอนให้ผู้ที่ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งทราบได้จึงไม่สามารถดำเนินการตามมาตราหกสิบเอ็ดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินได้นั้นแต่ศาลปกครองไม่เชื่อ เห็นว่าความมุ่งหมาย ของมาตราหกสิบเอ็ดวรรคสองแห่งประมวลกฎหมายที่ดินต้องการให้ผู้ที่ถูกฟ้องคดีที่สองอธิบดีกรมที่ดินใช้อำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อดำเนินการในการแสวงหาและตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏขึ้นเพื่อพิจารณาและเสนอความเห็นประกอบต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่สองประกอบกับผู้ถูกฟ้อง คดีที่หนึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความชำนาญเฉพาะด้านและเป็นผู้จัดทำเก็บเอกสารเกี่ยวข้องกับการออกเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินไว้ทั้งหมด จึงย่อมเป็นหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งที่จะต้องดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อพิจารณาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ข้อกล่าวอ้างว่าผู้ฟ้องคดีไม่สามารถจัดหาแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาหรือไม่สามารถย่อมถ่ายทอดเขตตามแผนที่ท้ายพระราชกฤษฎีกาได้จึงไม่ใช่เหตุผลที่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจะ ไม่ดำเนินการตามมาตราหกสิบเอ็ดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินได้จึงกล่าวอ้าง ข้อกล่าวอ้างของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจึงฟังไม่ขึ้น แฉกรรมการบางคนเนี่ยใกล้ชิดนับนักการเมืองจนขาดความเป็นกลาง กลเกมนะครับกรมที่ดินโดยอธิบดีกรมที่ดินทำงานตามใบสั่งของอำนาจทางการเมืองบางพรรคการเมืองครอบงำหรือไม่ โดยอธิบดีกรมที่ดินคนก่อนลาออกเพราะปมที่ดินเขากระโดงนะครับ ทรงแนวการต่อสู้คดีทำให้รู้ว่าสู้คดีเพื่อคนที่มีอำนาจไม่ได้ปกป้องผลประโยชน์ของแผ่นดิน อ่านเกมในการต่อสู้โดยยกเรื่องของแผนที่แนบท้ายพรดจัดซื้อในการต่อสู้แต่ศาลรู้ทันเกมไม่เชื่อถามว่าอธิบดีกรมที่ดินในขณะนั้นเจตนาประวิงเวลาเพื่อให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหรือไม่มีเจตนา โยกโยนะครับพยายามถ่วงเวลาหรือไม่ปุถุชนทั่วไปเล็งเห็นได้โดยนำช่องนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่มีแผนที่แนบท้ายพรดจัดซื้อปีสองสี่หกห้าและตำแหน่งที่ตั้งมาแสดงถามว่าประวิงเวลาเพื่อใครใครได้ประโยชน์ในชั้นปฏิบัติการในชั้นปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองอธิบดีกรมที่ดินคนปัจจุบันแม้อธิบดีกรมที่ดินจะอ้างว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามประมวลกฎหมายที่ดินและกระทรวงที่เกี่ยวข้อง แต่บุคคลดังกล่าวได้กลั่นกรองก่อนแต่งตั้งหรือไม่ว่ามีความเป็นกลางในการจัดทำคำสั่งทางปกครองหรือมีความเป็นกลางในทางการเมืองหรือไม่หากไม่มีความเป็นกลางในการออกคำสั่งทางปกครองโดยมีความใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจทางการเมืองภายในจังหวัดบุรีรัมย์ถามว่านะครับกรรมการคนนี้ขาดความเป็นกลางทางปกครองหรือไม่ซึ่งหากพิจารณาตามพรบวิธีการพิ วิธีการปฏิบัติราชการพศสองห้าสามเก้ามาตราสิบสามบุคคลที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเป็นคู่กรณีจะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ส่งผลให้คำสั่งทางปกครองที่ไม่เพิกถอนที่ดินเขากระโดงไม่ชอบด้วยกฎหมายทั้งหมด แต่กลับให้มานั่งเป็นคณะกรรมการสอบสวนที่ดินเขากระโดงแล้วกรมที่ดินจะบอกว่าได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลปกครองแล้วได้อย่างไร จี้อธิบดีกรมที่ดินนะครับสอบปมคุณสมบัติของนะครับคณะกรรมการสอบสวนให้พี่น้องประชาชนช่วยกันแชร์ข่าวนี้ให้ถึงอธิบดีคนที่ดิน อธิบดีกรมที่ดินคนปัจจุบันให้ช่วยตอบคำถามด้วยว่าก่อนออกคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนได้สอบประวัติความเป็นความเป็นกลางของบุคคลเหล่านี้หรือไม่ บุคคลใดเป็นผู้เลือกบุคคลที่เป็นคณะกรรมการสอบสวนหากเป็นไปตามตำแหน่งให้ตรวจสอบความเป็นกลางหรือไม่การตั้งคณะกรรมการสอบสวนบุคคลในพื้นที่เป็นตรรกะวิบัติที่ใช้วิชามารแทรกแซงช่วยเหลือกัน บุคคลเหล่านี้เป็นคู่กรณีมีส่วนได้ส่วนเสียและความเป็นกลางทางปกครองหรือไม่ในเมื่อมติของคณะกรรมการสอบสวนจะต้องเสนอต่ออธิบดีกรมที่ดิน ส่วนเป็นการตั้งต้น ล้วนเป็นสารตั้งต้นที่ไม่ชอบมาพากลส่งผลให้ขบวนการนะครับ ส่งผลให้ขบวนการชอบด้วยกฎหมายโดยยุติเรื่องและไม่เพิกถอนไปโยนให้กับการรถไฟเร่งพิสูจน์สิทธิ์ในเมื่อคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง เพียงความปรากฏคุณย่อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนที่มีความเป็นกลางได้มติของคณะกรรมการสอบสวนสอบสวนที่ดินนะครับเป็นไปตามธงที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเหตุผลที่หักมุมของคำพิพากษาศาลฎีกาก็ไม่ใช่แล้วนะตนขอชี้แจงในช่องทางให้ประชาชนดำเนินคดีอาญากับบุคคลกลุ่มนี้ กรณีมีคำวินิจฉัยของ ปกครองวินิจฉัยในตอนหนึ่งว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองกล่าวอ้างว่าผู้ฟ้องคดีคือการรถไฟประเทศไทยไม่สามารถใช้ สิทธิ์ ฟ้องคดีต่อศาลเพื่อขอให้เพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินตามมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคแปดแห่งประมวลกฎหมายที่ดินนั้นตุลาการศาลปกครองกลางเห็นว่ามาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินไม่ได้จำกัดอำนาจของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองกรมที่ดินและอธิบดีกรมที่ดินจะเพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินเฉพาะกรณีที่จะต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดเท่านั้นแต่ยังได้กำหนดอำนาจ หน้าที่รวมถึงวิธีการและขั้นตอนต่างๆกรณีที่ปรากฏแก่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งเองมีการออกเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินให้แก่บุคคล โดยคลาดเคลื่อนหรือโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เป็นหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองที่จะใช้อำนาจตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินเพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงและหากพบว่ามีการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินไม่ชอบด้วยกฎหมายก็เป็นอำนาจของผู้ถูกฟ้องคดีที่สองที่จะมีอำนาจในการเพิกถอนสิทธิ์ในที่ดินโดยไม่จำเป็นให้ผู้ถูกฟ้องคดีไปฟ้องร้องดำเนินการต่อศาลเสียก่อนคำกล่าวอ้างของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจึงไม่อาจรับฟังได้ อธิบดีกรมที่ดินเพิกถอนได้ทันทีไม่ต้องโยนภาระพิสูจน์สิทธิ์ หากพิจารณาคำวินิจฉัยประเด็นนี้กรณีความปรากฏอธิบดีกรมที่ดินย่อมสามารถตั้งคณะกรรมการสอบสวนโดยใช้ดุลยพินิจโดยชอบสามารถเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินของการรถไฟได้ทันที เพราะมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินไม่ได้จำกัดอำนาจของกรมที่ดินอธิบดีกรมที่ดินจะเพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินเฉพาะกรณีที่ที่จะต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดเท่านั้นแสดงว่าหากความปรากฏว่าที่ดินที่ออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย อธิบดีกรมที่ดินมีอำนาจในการตรวจสอบและดำเนินการเพิกถอนได้ทันทีย้ำว่าตรวจสอบและเพิกถอนได้ทันทีไม่จำเป็นต้องโยนภาระให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยไปพิสูจน์สิทธิ์ก่อน เพราะการพิสูจน์สิทธิ์ก่อนเท่ากับการเปิดช่องให้เป็นการประวิงเวลาในการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ตนมองว่าผลกรรมที่ก่อไว้กับแผ่นดินพระสยามเทวาธิราชมีจริงน่าจะเร็วกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยฟ้องเพิกถอนต่อศาลยุติธรรมกับเอกชนที่ถือครองแต่ละแปลง โดยใช้เวลาเนิ่นนาน ในเมื่อศาลปกครองกลางวินิจฉัยโดยชัดแจ้งว่าความปรากฏไม่จำเป็นจะต้องไปฟ้องคดีต่อศาลแพ่ง ต่อศาลอธิบดีกรมที่ดินสามารถดำเนินการเพิกถอนได้หากอธิบดีกรมที่ดินพิจารณาจากพยานหลักฐานเชื่อว่าออกเอกสารสิทธิ์คลาดเคลื่อนไม่ชอบด้วยกฎหมายและทับที่ดินของการรถไฟสามารถเพิกถอนได้ทันที จากการตรวจสอบรายชื่อของคณะกรรมการส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่ไม่มีความเป็นกลางทางการเมืองและใกล้ชิดกับตระกูลใหญ่ในจังหวัดในจังหวัดบุรีรัมย์ มติคำวินิจฉัยไม่ต่างจากผลไม้จากต้นไม้ที่เป็นพิษ ส่วนประเด็นอื่นๆที่ศาลปกครองวินิจฉัยในเรื่องของการใช้ดุลยพินิจและการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์แม้ศาลจะวินิจฉัยว่า ให้เป็นดุลยพินิจของอธิบดีกรมที่ดินแต่ศาลปกครองไม่อาจก้าวล่วงได้ไม่ได้หมายความว่าอธิบดีกรมที่ดินและกรรมการสอบสวนที่ดินเขากระโดงจะใช้ดุลยพินิจตามอำเภอใจอย่างไรก็ได้ทำให้รัฐเสียหายแก่รัฐอันนี้ก็คือข้อมูลที่ดอกเตอร์ณัฐได้เอามาทำให้พวกเราได้รับรู้รับทราบกันครับเรื่องที่ดินเขากระโดงตามกันให้สุดครับ